แล้วก็ เขาว่าคันปวดตดห้ามอั้นไว้เดี๋ยวท้องมันสิอืด
ท้องหรือท้องมันเดียงอะท้องมันจีอืด
แม่น
นะ
ห้ามอั้น
ถามยายถามคุณยายด้วยล่ะ
โอ๊ย คุณตาแป๊บนึงห้ามอั้นไว้เด้อ
อ่า
คันปวดไปตดโลดแต่ห้ามตดตรงที่มี ตรงหม้องคนมีหลายหลายเด้อ
โอ้ยคุณตานำนั่นจะเบิดขึ้น ถามคุณยายนั่นคุณตาบ่จงนี่ล่ะ
แล้วก็เขาว่า แล้วก็เขาว่า อั่น ดมตดตัวเองมันดี
อ่ามันเป็นหยัง
แก้เป็นโรคหัวใจได้
โอ้โหคุณตาให้ดมทึกขึ้นของเจ้าของนำบอกว่าจนจนคุณยายด่าตัวใดตัวดีว่ากันคุณยายว่าบ่เสียถามคุณยายเบิ่งเด้อ
จ้า
เป็นจั่งใดถามคุณยายดูดู
หาทั้งเสียคุณยายไปคุณตานี้หุ่น
เป็นจั่งใดดมตดคุณตาถามคุณยายดู
อ้าวคุณยายมาเนี่ยเดี๋ยวหนูสิถามคุณยาย คุณยายว่าจั่งใด
อ่ะเอาเอามาแล้ว เอาหาคุณยายแล้วอ่ะ
ไม่หยังลูก
เป็นจั่งใดได้ดมตดคุณตาหมดคืนคุณยาย
โอ้ยคุณยายด่า
เหม็นบ่ล่ะ
เหม็นทั่วนอนตดดีไร
เขาว่าจั่งใดหมอว่าดมตดมันเป็นหยัง
อั่นหมอว่าดมตดตัวเองมันดีเดะ แก้เป็นโรคหัวใจได้
โอ้ยยายก็ดมน้ำดอก